ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับมื้อนี้ก็บ่าวโชคก็จะมาเฮ็ดกิจกรรมยามเช้านะครับก็จะเป็น อ่าจะปลูกผักไว้ไว้กินนะครับโดยที่ผักภายในมื้อนี้นะครับที่จะปลูกก็จะมี อ่าตัวนี้จะเป็นเม็ดเมล็ดบักฮุ้งนะครับมะละกอนะครับก็จะอ่าจะกล้าไว้นะครับ กล้าไว้พ่อเพิ่นอ่าพ่อขยายก็เอาไปขยายนะครับ อ่าส่วนตัวนี้จะเป็นพริกนะครับพริกจินดานะครับก็ตัวนี้ก็จะกล้าไว้นะครับพี่น้อง ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น อ่าเมล็ด อ่าผักชีหอมป้อมนะครับพี่น้องนี่ครับ หอมป้อม จะ จะปลูกไว้นะครับพี่น้อง เนื่องจากว่าช่วงนี้ก็มีผักตัวใดปลูกไว้ได้ก็ปลูกไว้จักหน่อยนะครับพอได้กินครับผมถ้าได้ผลหลายก็ เหลือเฮาก็ขายได้เนาะครับเนาะ ครับก็หลังจากที่ปลูกผัก หอมแบงนะครับปลูกไปหลายมือแล้วนะครับก็ ก็รู้สึกว่าการเจริญเติบโตก็พอสมควรนะครับเนื่องจากว่าเป็นดินที่ อ่าเป็นดิน ที่ลงใหม่นะครับพี่น้องก็ การเจริญเติบโตก็รู้สึกว่าจะ อ่า บ่เท่าใดนะครับ นี่ก็ผ่านมาแปดมือนะครับพี่น้อง ครับพรวนดินครับผม ครับก็ปุ๋ยลงเลยนะครับพี่น้อง ใส่ปุ๋ยคอกไปเลยครับพี่น้อง พรวนดินไปเลย ครับบ่ได้มีเครื่องมือทุนแรงหยังนะครับพี่น้อง มีแต่จอบกับสองมือนี่แหละครับ เฮ็ดเองเบิด ถ้ามีรถไถหน่อยใครอยู่ ถ้ามีรถไถหน่อยใครอยู่นะครับ รถไถพ่วนดินคันละสองหมื่นกว่า เคลียร์หญ้าครับเดี๋ยวก็จะได้ทำการหว่าน ครับวันนี้ครับเหงื่อย่อยนะครับพี่น้อง บ่ได้เตรียมแปลงไว้ครับกับมือจักหน่อยนะครับเพราะว่า ถ้ามาเตรียมแปลงแล้วก็ ขุดปุ๊บก็ลงหว่านเลย ก็เฮ็ดแล้วไปเลยภายในเช้าเดียวนะครับ ก็จะใช้เวลาหน่อยนึงครับ ครับพี่น้องครับกา ตัวนี้จะเป็นเมล็ดผักชีนะครับผมก็จะโรยลงไปเลยนะครับตัวนี้ผมแช่ไปคืนหนึ่งครับพี่น้อง ตามจริงผมอ่านในสลากเพิ่นบ่ให้แช่นะครับ บ่แช่ก็ได้นะครับแต่ว่าผมก็แช่ครับผม แช่ไว้ก็ดี โรยไปนะครับ ผักชีผักชีโรยนะ <laughs> ผักชีโรยหนาของแท้ครับ โรย ก็ พอประมาณครับบ่ทีบ่ห่าง ครับสามหัวก็ได้หลายเติบครับพี่น้อง ก็จะว่านแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ครับ ก็จะว่านแบบนี้เลย ใช่ล่ะ เดี๋ยวเบิ่งดีๆครับ แต่ในความคิดผมแช่น้ำก็จะดีนะครับพี่น้อง แช่น้ำแล้วก็บดจังหน่อย แต่อันนี้เพิ่นเพิ่นว่าบ่ต้องนะครับ ตามสลาก ข้างๆนะครับเพิ่นบอกว่าไม่ต้อง ไม่ต้องแช่ ปลูกได้เลย กัดล่องเมืองเนาะครับน้องพี่น้อง แต่เมล็ดเพิ่นดีก็จะออกนะครับ เมล็ดดีก็ออก ครับตัวนี้ก็จะเป็น เมล็ด เมล็ดมะละกอนะครับพี่น้อง บักฮุ้งครับ บักฮุ้งแขกนวล ก็จะว่านไว้นี่แหละครับเดี๋ยวให้เพิ่นเกิด ครับให้เพิ่นเกิดเนาะครับเนาะ เกิดมากกับเป็นเบี้ยนะครับตัวนี้จะเป็นพริกนะครับพริกจินดาพี่น้อง อันนี้ครับ ครับผมบ่มีพันธุ์นะครับผมก็เลย เอามาเฮ็ดแบบนี้เลยครับ ก็จะ บี้เอาเม็ดเลยนะครับอันนี้ครับพี่น้อง ง่ายๆครับ เกิดมาค่อยว่ากัน นะครับได้ผลก็ เดี๋ยวค่อยขยายไปเรื่อยๆครับ มีความเผ็ดครับพริกชนิดนี้ เผ็ดแล้วก็ตากแห้ง ตากแห้งขายได้นะครับ คนที่เขาเป็นแม่ค้าขายส้มตำเขาก็นี่แหละครับพริกชนิดนี้แหละครับ ขายดี ครับนี่ครับเมล็ด เม็ด น่าจะโอเคนะครับพี่น้องคิดว่า ครับดีไปเลยครับ หวังว่าคงจะเกิด พอได้มาเอาเบียร์พี่กับมาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ก็เมื่อยนิดนึงครับผมแต่ว่าก็ ดีใจนะครับที่ได้ กล้าพริกไว้แล้วก็มีมะละกอบักฮุงแขกนวลนะครับแล้วก็หอมป้อมเอาไปกินครับพี่น้องครับปลูกไว้จักแปลงหนึงครับ เก็บอุปกรณ์พี่น้อง ครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่ติดตามรับชมให้กำลังใจนะครับเมื่อนี้ก็เช้านี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็มาปลูกผัก ไว้กินเองนะครับก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับก็ขอให้พี่ๆน้องๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับผมสวัสดีครับอยู่ดีมีแห้งครับผม